สวัสดีครับอยู่ผม Fuji Channel ครับผม ก็ วันนี้นะครับพาสุภาษามาเดินเล่นครับกับพี่ฟิล์มครับ พี่ฟิล์มก็ จะกลับบ้านนะครับ ก็เล่นกันให้หนำใจเลยครับอันนี้ก็เป็นเสื้อ เอฟ ซี นะครับ ก็ได้ใส่แล้วครับ หลังจากที่ไปเห็นงานมานะครับ นี่ครับได้ใส่แล้วครับ สวยมากครับผม
สวยมากสวยมาก
ก็ต้องขอขอบคุณไปยัง
เออ
เอฟ ซี นะครับที่ ส่งเสื้อมาให้นะครับ ถูกใจมากครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาด้วยนะครับ ผมครับ ก็ตอนนี้ครับ พาสุพรรษามาวิ่งเล่นในป่าหญ้าครับ โอเคครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาสุพรรษาไปเดินเล่นกันครับ ก็วันนี้พี่ฟิล์มจะกลับบ้านครับ เล่นกันให้หนักๆก่อนครับ
มาสา มา
มาทำอะไรครับนี่ มาทำอะไรครับ ดูควันครับ ดูควัน <laughs> ควันครับ นะ พี่ฟิล์มจะไปตัดต้นกล้วยให้สุพรรษากินหรือเปล่าครับ ไปดูกันครับ ไปแล้วครับตอนนี้ พี่ฟิล์มจะมาตัดต้นกล้วยให้กินครับ สุพรรษาจะกินไหม
มาเอาทางนี้มา
เสียงกระดิ่งก็พงปิงพงปิงครับวันนี้สุพรรษาใส่กระดิ่งด้วยครับ อันนี้ก็เป็นกระดิ่ง เอฟ ซี ครับผม <coughs> ก็ผมเป็นไข้ไม่หายนะครับ เป็นตั้งแต่ไปแหงานแล้วครับสองวันครับ ยังไม่หายครับ <coughs> ของตัดให้กินนี่ไม่กินครับข้าวของดึงเองครับ
นี่ ตัดกิน
ดูครับพี่ฟิล์มตัดอุตส่าห์ตัดให้กินครับไม่กินครับ แต่ไปเดินกินเองครับ ไป เดินต่อไปครับ <laughs> ไปแล้ว นั่นน้องอยากกินแล้วนั่นเอาให้กินหรอ แย่งแล้วครับแย่งแล้ว ก็พูดดังไม่ค่อยได้ครับเจ็บคอครับ ไปแล้วไปแล้ว พอเวลาพี่ฟิล์มจะวิ่งหนีนี่ปล่อยอะไรทิ้งทุกอย่างนะครับ กลัวพี่ฟิล์มหนีครับ
มามา
ไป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  พี่ฟิล์มจะกลับบ้านครับวันนี้ ก็เราเจอกันไม่แน่ก็วันพุธครับบางทีก็ทางอาทิตย์ครับ มาที่เก่าที่เดิมแล้วครับสุภาษาเอ้ยพี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้วเด้อ หนูยังไม่อยากให้กลับเลย ดูครับ เป่าฟุดฟัดฟุดฟัดครับ กลัวพี่ฟิล์มหนี
มดกัดมดกัดเออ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 
มดกัดมดกัด
ไม่กิน
ไม่กินแล้วครับ ตอนนี้หาเล่นอย่างเดียวครับ
ไปไปเล่นตรงนู้นไปตาไป
พี่ฟิล์มบอกให้ไปเล่นดินครับก็ไม่ไปครับหวงครับ หวงใหญ่เลยครับ
มาลุก
ไปไป ก็นี้เป็น วันเดียวกันกับคลิปก่อนนะครับ ที่ใส่ชุดเดิมก็ ถ่ายสองคลิปครับ ถ่ายวันเดียวกันครับ เออเล่นใหญ่แล้ว ขอแค่มีดินสุพรรณษาอยู่ได้เลยครับ มันก็มีดินทุกจุดแหละครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นดินแบบกองกองเงี้ย สุพรรณษาชอบมากครับ
เฮ้ยฝุ่น
ฝุ่นเต็มเลย
โอ้ยฝุ่น
ฝุ่นสายเป็นอะไรเนี่ยฝุ่นเต็มเลย ก็ไม่มีอะไรให้เล่นครับ พามาวิ่งก่อนกลับบ้านครับผม พามาเดินเล่นก่อนกลับบ้านครับ อะไรนี่เดินอ้อมไปอ้อมมาทำไมครับ ก็จะสองพันซับแล้วครับตอนนี้ ครึ่งแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่กดติดตามนะครับ จนถึงตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าซับแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับจะถึง สองพัน แล้วครับ <coughs>
เออสาดูสิ
ดูครับ ไหนครับไหนเขี้ยวเล็กเขาดูดิ ดูเขี้ยวเล็กสุพรรษาครับเขี้ยวเล็ก ดูครับ
อาปาก
ไป
เอ้ยสา
เออ
ดินผู้สาวหมดเลย
ไปไปไป เย็นครับตอนนี้ อากาศเย็นครับ ติดแบบโคตรติดเลยครับ ไม่ติดธรรมดาครับโคตรติด ดูด่านนี้ก็พอจะออกนี่ก็ยากเหลือเกินครับตั้งนานครับ เออ วิ่งเตะนู่นเตะนี่ วันซาน ไปแล้วไปแล้ว เออวิ่งไปฝุ่นตกไปครับ ตอนนี้ไอหนักมากครับผม รอด้วยรอด้วย พาเจ้าภาษาไปเล่น ดินตรงบ้านเราหน่อยดิ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าเดินเร็วครับ ตอนนี้อากาศเย็นครับ แสงกำลังได้ครับผม นี่ครับดินครับ เพิ่งเทมาใหม่ครับ เล่นใหญ่แล้วครับ ปล่อยให้น้องเล่นเลยครับ เหนื่อยครับเหนื่อย เออเล่นใหญ่แล้วครับ ถูต้นไม้ไปด้วยเล่นดินไปด้วยครับมีความสุขมากครับ อากาศก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ เอาก็ออก สุภาษาเกือบเหยียบแล้วครับตัว เออเสียงกระดิ่งนี่ป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้ง เล่นไปเลยพี่ฟิล์มเขาไม่หนีหรอก เออรู้ความอีกครับ เล่นใหญ่แล้ว นอนกิ้งเลยครับ เอาสุภาษามาผูกตรงนี้ไว้สักหนึ่งคืนเป็นตาสนุก เออเออเออ ลองครับ มีความสุขครับเออ เอาสุภาษามัดไว้ตรงนี้สักหนึ่งคืน มัดต้นไม้นั้น โอ้เป็นตาสนุกครับ นอนเล่นดินไปด้วยครับ เนี่ย เชื่อไหมครับถ้าช้างมาอยู่ตรงนี้วันสองวันนี่ดินยุบหมดเลยนะครับ ขนาดแค่เล่นไม่กี่นาทีครับดูครับ ยุบหมดแล้วครับ เออ ลองทำไม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ให้รับชมแค่นี้ครับฝากกด กด
ไลค์
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ